สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องสวนโสภาอ้อยคั้นน้ำของเรานะครับ วันนี้เราพามาชมแปลงอ้อยสวยๆนะครับพันธุ์อ้อยสวยๆอีกหนึ่งแปลง ในเครือข่ายของสวนโสภาของเรานะครับ เนี่ยครับ อ้อยอายุประมาณ6 เดือนนะครับ กำลังเหมาะทำพันธุ์ สวยงามมากครับ ป้องยาว นะครับตามคุณสมบัติ ของอ้อยสุพรรณบุรี50นะครับ เป็นอ้อยสายพันธุ์สุพรรณบุรี50นะครับอ้อยคั้นน้ำนะครับ อันนี้ปลูกด้วยหนึ่งข้อตานะครับ ดูการแตกกอของเขานะครับ ดูการแตกกอแล้วกันสวยงามมากเลยนะครับ เป็นอ้อยยอดนะครับ แปลงนี้เราเปิด จำหน่ายพันธุ์แล้วนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับ พันธุ์อ้อยสุพรรณบุรี50สวยมากครับ ตาสวยๆทั้งนั้นเลยครับ เหมาะสำหรับที่จะขยายพันธุ์ในช่วง หน้าฝนนี้นะครับ confirm ได้ถึงความสวยนะครับของอ้อยแปลงนี้นะครับ สวยถึงขั้นล้มเลยทีเดียว ฝนมา ลมมานะครับ ก็ พามาชมนะครับเดินชม สวยงามนะครับ อ้อยปลูกด้วยตาเดียวนะครับ การแตกกอของอ้อยสุพรรณบุรี50แตกกอแบบนี้นะครับ กอเดียวนะครับ สวยงามจริงครับ บรรยากาศหลังฝนตก อ้อยอายุ6 เดือนนะครับพร้อมสำหรับทำพันธุ์ บรรยากาศหลังฝนตก สวยงามครับ สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ต้องการพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรี50นะครับ ปีนี้เราเริ่มเปิดขายพันธุ์แล้วนะครับสำหรับฤดูฝนนี้นะครับ พันธุ์อ้อยสวยๆนะครับ อย่างนี้นะครับ สวยมากเลยนะครับอายุพร้อมสำหรับทำพันธุ์ละ6 ถึง 7 เดือนนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะที่สุด พันธุ์อ้อยสวยๆ การันตีความสวยได้ ดูการแตกกอนะครับอ้อยกอเดียว ปลูกด้วยวิธีการปลูก1ข้อตา ดูการแตกกอนะครับ ไม่นับแล้วครับ แต่เดาเอาแล้วกัน นะฮะมี10ขึ้น15 20สวยงามมากครับ มีประมาณ5ไร่นะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามา สำหรับพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรี50นะครับ ฝากไว้สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ